สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับเต็นท์เก่งพระรามเก้านะครับ เรามีรถสวยๆ เข้ามาแนะนำท่านผู้ชมและก็ลูกค้าอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับ
MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ Athlete GT Premium Plus Double Cab ปี สองพันยี่สิบ
รถสวยออปชั่นเต็มนะครับ ใครหาใช้งานอยู่รีบๆเลย สวยๆ มือเดียวป้ายแดง สีขาวมุกนะ คันนี้หายากนะ ราคาไม่แรงมาดูกันนะครับ ออปชั่นมีอะไรบ้าง รอบคันได้ชุดแต่งเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam แอล อี ดี เซนเซอร์นะครับ รอบคันมาพร้อมไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวอยู่โคมเดียวกัน ฝากระโปรงด้านหน้าไททันสปอร์ตนะ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยโลโก้ Mitsubishi สีโครเมียมสวยๆเลยนะครับ มีการนะครับติดคิ้วซุ้มล้อเพิ่มสีดำเพิ่มความดุดันนะครับ เพราะว่าเดิมๆโรงงานจะไม่มีคิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะ ทางร้านเรานะครับ ติดตั้งเพิ่มเพิ่มความหล่อเพิ่มความเท่ให้กับรถ match กันกับกระจกมองข้างสีดำนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับเบ้ามือจับเป็นสีดำนะครับ พร้อมกันรอยนะ สีดำ match กันเลยนะครับ roll bar สีดำด้านหลังนะครับ อันนี้ของโรงงานเลยครับ ออปชั่นเสริมนะ ก็ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายสีดำนะครับ เบ้ามือจับด้านท้ายก็สีดำนะครับ ตัดกันกับสีรถกล้องถอยหลังมีครบนะครับ คันนี้ได้ความพิเศษกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวกนะครับ clean ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์สะอาดมาก เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ไมเวกแล้ว แล้วก็ได้คำว่า Athlete รอบๆเลยนะครับ สีสันสวย สติกเกอร์ก็สวยใช้งานได้ดีนะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะฮะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดสีดำ กรณีลูกค้ามีบุตรหลานนะครับวัยกำลังซนอ่ะพูดง่ายๆวัยกำลังซนนะครับ ถ้านั่งโดยสารด้านหลังแล้วกลัวเขาเปิดประตูแล้วเขาตกออกนอกรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ เรามีตัวนี้ไว้ใช้ครับ เขาเรียกล็อกเด็กอ่าตามสัญลักษณ์เลยนะครับ ล็อกเรากดมาตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเด็กอยู่ด้านในนะครับ เด็กจากด้านในนะครับ เปิดออกจะเปิดไม่ได้นะ อันนี้ผมเปิดแล้วนะ เปิดไม่ได้ เพราะว่าเราใช้ล็อกเด็ก ต้องให้ผู้ช่วยมาเปิดให้อ่านะครับ จากด้านนอกนะครับ นี่ฮะถึงจะเปิดได้นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับกรณีมีลูกหลาน มาชมภายในกันนะครับ ภายในเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ตัดด้วยตรงกลางจะเป็นสีดำนะอ่ารอบนอกจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เฉพาะรุ่นเลยนะครับ เฉพาะรุ่น Athlete นะ มาพร้อมกับโลโก้นะครับ Athlete แล้วเรามาดูอ่ะออปชั่นกันนะครับ อ่ะมาดูภายในกันนะครับ พวงมาลัยก็จะได้พวงมาลัยหุ้มหนัง ตัดด้วยด้ายสีส้มนะครับ พร้อม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนโหมดนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์ได้หมดนะครับ พร้อมคำสั่งเสียงด้วย แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับอ่าสามารถล็อกความเร็วแล้วก็เพิ่มความเร็ว ปรับความเร็วขึ้นลงได้นะครับ เกียร์ออโต้ก็เป็นแบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับเขาเรียกเกียร์ Tiptronic นะครับ สามารถอ่าเล่นแบบเกียร์ธรรมดาได้ ถ้าลูกค้าดันไปข้างหน้าก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตบไปตรงเกียร์ D อันนี้ก็วิ่งได้เลยปกตินะครับอ่าข้อดีของเกียร์ Tiptronic นะครับ เกียร์ถอยพอลูกค้าขึ้นมาที่รถใส่เกียร์ถอยนะครับ จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ โชว์รอบคันเลยนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์บอกระยะนะครับ มี lane guide ให้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยวอย่างเงี้ยครับ lane guide ก็จะเลี้ยวตามนะครับ เวลาเราเที่ยวเลี้ยวเข้าซองอ่ะเราสามารถมองเห็นเลยแอร์ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Persona ด้วยนะครับเซนเซอร์เซนเซอร์ด้วยแล้วก็ Persona นี่ก็คือ เวลามีรถใกล้ๆเราก็จะมีการเตือนนะฮะ แล้วก็มี Auto Off นะครับหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ บ่งบอกการใช้งานนะครับ อุณหภูมิภายนอกนะครับ ความร้อนอยู่ที่หน้าจอ MID นะ อันนี้เป็นหน้าจอ MID นะครับ คันนี้ก็วิ่งน้อยด้วยนะครับ แปดหมื่น กิโลนะครับ อ่า ใครหาใช้งานอยู่รีบๆนะครับ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ คันนี้มาครบจัดเต็มนะครับ เบาะหนังนะครับ สีน้ำตาล ตัดด้วยสีดำ แอร์ด้านหน้าไม่ถึงไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีแอร์ด้านเพดานด้วยนะครับ มีที่ชาร์จด้านหลังด้วยนะ ตัวนี้มาครบเลยนะครับแกะตัวนี้แล้วก็ชาร์จแบตได้เลยนะครับ เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องเลยนะครับ ราวจับนะครับทำออกแบบมาสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ขึ้นง่ายนะครับผมความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ขึ้นมาด้านบนนี้ยังแบบนั่งได้สบายๆนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับก็มาสรุปกันเลยนะฮะคันนี้ Mitsubishi นะครับ ได้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ได้ตัวท็อป สองจุดสี่ GT Premium Plus ตัว Athlete นะครับ ออปชั่นครบจัดเต็ม ในราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ค่างวดผ่อนเดือนละ หมื่น ตลอดสัญญานะครับ เรารับประกันให้ สาม ปีเต็มนะครับ ครอบคลุมอะไหล่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลย ถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆนะครับ กดติดตามเก่งพระรามเก้าไว้นะครับ วันนี้พี่อูขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ